ขนาดโทรศัพท์มือถือยังมีรุ่นเรือธง แล้วคุณลูกค้ารู้ไหมคะ ว่า Crown รุ่นไหนเป็นรุ่นเรือธงของ Toyota ไม่ต้องเดาค่ะ รุ่นนี้นั่นเองกับ Toyota Crown Sedan ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้รุ่นนี้เป็นรุ่นเรือธงก็มีสี่ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ที่รุ่นนี้เน้นออกแบบให้ลื่นไหล ฉีกกฎจากการเป็นรถซีดานแบบเดิมๆ สอง ในเรื่องของห้องโดยสารที่มีระยะฐานล้อยาวถึง สามพัน ทำให้รุ่นนี้มีที่นั่งโดยสารที่แถวหลังแบบจุใจมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ที่ถูกปรับแต่งขึ้นมาใหม่ทำให้ตั้งค่าตามการใช้งานได้เลย และเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดห้า ลิตร Multi-Stage ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ทำให้รุ่นนี้นั้นจุดเด่นได้ที่ความเงียบและประหยัดน้ำมันขั้นสุดเลยค่ะ วันนี้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของรถรุ่นเรือธงรุ่นนี้ได้แล้วที่ tpmmotors ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ที่นี่ที่เดียวนะคะ